สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรอาหารเที่ยวพากินพบกับผมนายรัชชัยอีกเช่นเคยนะครับ เราพบกันในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราจะมาทำกันนะครับก็คือผัดเห็ดรวมใส่น้ำมันหอยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบมีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะเตรียมไว้นะครับก็มีเห็ดรวมนะครับต้นหอม มะเขือเทศนะครับ กระหล่ำปี กระเทียมน้ำมันพืชน้ำปลา น้ำมันหอยแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบมีเท่านี้เองนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำอาหารไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับเราก็ทำการเอาน้ำมันพืชเทลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ ทำการเจียวให้มีกลิ่นหอมนะครับ เมื่อกระเทียมมีกลิ่นหอมแล้วนะครับเราก็ นำกระหล่ำปีลงไปผัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการผัดเห็ด แล้วก็ผักต่างๆให้ ให้สุกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราทำการเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการใส่น้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ ผงปรุงรส มะเขือเทศนะครับ ทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการใช้ฝาปิดไว้นะครับเพื่อให้สุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้นะครับเมื่อเราใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไปครบแล้ว แล้วก็เห็ดและก็ผัก กระหล่ำปีที่เราใส่ไปเริ่มสุกแล้ว เราก็ทำการทดลองชิมดูนะครับ อืมได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการใส่ ต้นหอมที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการผัดให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถปิดแก๊ส ตักใส่จานรับประทานได้เลยนะครับสำหรับเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ตักใส่จานรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือหน้าตาผัดเห็ดรวมใส่น้ำมันหอยของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ